วิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรพบกับฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์ในพิกัด116 ปอนด์น้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยของทีมงานผู้จัด สำหรับน้ำเต้าทองครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจากจังหวัดยโสธรปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยหรือว่าค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรครับน้ำเต้าทองครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาอาศัยจังหวะ2จังหวะ3ครับวงในก็มีลูกไล่แขนมีลูกขวางหน้ามีลูกขวางค้ำครับ แต่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจครับเวลาที่โดนหนักๆไปก็ไม่ค่อยสู้ดีนักครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวก็มีชนะคะแนนนั่นปีโป้เอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรีชนะคะแนนด้านฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นคู่ปรับเก่าอย่างทางด้านฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์สำหรับฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจากอุบลราชธานีปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย ส.สมานการเม้นท์ ฤทธิชัยครับก็เป็นมวยขวาฝีมือเหมือนกันครับเตะขวาต่อยขวามีตีนซ้ายที่ถือว่าเตะเท้าหน้าเตะตีนซ้ายหน้าได้ค่อนข้างดีครับเป็นมวยที่ฉลาดหลักเหลี่ยมฝีมือมวยสมองมวยนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับเตะขวาต่อยขวาค่อนข้างปราดเปรียวครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับก็มีชนะน็อกยกที่4นั่นกระดิ่งทองสิทธิอุดมชัยแพ้คะแนนด้านน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรล่าสุดครับชนะคะแนนด้านน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรมาล่าสุดครับ ย้อนไปสลับคู่นี้ครับในการชกกันไฟแรกที่เวทีมวยช่อง7สีนี่นะครับทางด้านฤทธิชัยก็ถือว่าวันนั้นทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับในฝ่ายของฤทธิชัยก็มั่นใจเหมือนกันครับแต่ว่าเนื่องจากน้ำเต้าทองเป็นมวยในทีมงานของผู้จัดครับวันนั้นทำให้ บรรยากาศน่าเสือและก็น้ำเต้าทองครับมาได้ยก4วันนั้นแซงชนะไป มาไฟที่2ที่ด้านฤทธิชัยครับมาแก้มือล้างตาครับเป็นทางด้านฤทธิชัยเอาชนะไปแบบขาดลอยครับที่ศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรที่เวทีมวยเวอร์สยามตะวันนา ไฟนี้ครับเป็นไฟที่3สำหรับน้ำเต้าทองนี่นะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือส่วนฤทธิชัยก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับเตะขวาต่อยขวาแต่ว่าในเรื่องของความเร็วของการออกอาวุธนี่ส่วนตัวมองว่าฤทธิชัยจะดีกว่าครับ คู่นี้นี่วันนี้ครับมาชกที่เวทีกลางมาชกที่ภาคใต้ครับมาชกที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีวันนี้ครับส่วนตัวออกไปที่ฤทธิชัยนะครับวันนี้มาชกเวทีกลางในส่วนตัวมองว่า ฤทธิชัยครับจะเร็วกว่าและความเป็นมวยของฤทธิชัยมองว่า จะใช้ลูกเตะขวาต่อยขวาลูกฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยนี่ และจังหวะก่อนจากนี่ดูว่าฤทธิชัยไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้ส่วนตัวมองว่าฤทธิชัยครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ในไฟนี้ครับชื่นชอบไปที่ ฤทธิชัย ส.สมานการเม้นท์ครับ